ใครอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีกอีกนั่งอยู่ไงคะตรงนั้นไงนั่งอยู่นั่นน่ะข้างล่างนั่นน่ะ
ตรงไหน
อันนี้อันนี้อันนี้
ที่นั่งติดคือฝั่งนู้นริมนู้นนะคะ
เลขที่วงกลมสีแดงนั่นใครฮะกติกฮะ
ข้างล่างนะคะ
อ่านี่วงกลมสีแดงใครอ่ะ
วงกลมนั่นเป็นเป็นปอแล้วโมยืนเท้าไหล่อยู่ ถ้าช่วงเวลานั้นยืนเท้าไหล่เขาก็ด่ากันอีกพูดออกอากาศได้ไหม
ได้
แต่แต่อย่าพูดหยาบนะ
พูดออกอากาศไม่คำหยาบเลยมันพูดพูดหยาบไอ้มึงอีกมึงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 ไอเฮีย
แล้ว
อยู่เสร็จไหมแต่ฉัน
แต่เขาลุกขึ้นมาถูกไหม
ใช่ค่ะแต่เขาลุกขึ้นมา
อ่ะเขาลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาเขาพยายาม
เออจะพยายามจะลุกขึ้นมาแล้วเขาก็เกาะแบบเหมือนกับพยุง
อ่า
ใช้ฉันเป็นที่พยุงนิดนึงแต่ฉันแบบตกใจฉันก็เลยลุกขึ้นมาแล้วฉันก็บอกว่าขอฉันตั้งหลักแป๊บนึง
อืม
ค่ะ
ผมขออนุญาตคุณจำลองดูหน่อยได้ไหม
ได้อะ
อ่าโอเคเชิญทางนู้นนะฮะ ผมขออนุญาตจำลองประมาณนี้นะผมขอกว้างและภาพกว้างเลยนะฮะ นี่นะฮะคืออันนี้คือสมมุติว่าเป็นเป็นเป็นเรือที่คุณนั่งคุณนั่งลักษณะอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
ถูกไหมฮะอ่ะอันนี้เป็นบอร์ดเรือ ถูกไหมฮะขอกว้างถึงเห็นข้างล่างเลยนะเห็นถึงบอร์ดเลยนะฮะ อ่าโอเคนี่นะฮะ เสร็จปุ๊บคุณนั่งอย่างนี้เขามาแล้วเขายังไงฮะ ขาคุณอยู่ยังไงขาคุณอยู่อย่างนี้ถูกไหม
อยู่อย่างนี้อ่ะอยู่เอออยู่ในระดับเดียวกันกับโซฟา
อ่าโอเคอ่ะผมอยู่ผมอยู่อย่างนี้อ่ะอย่างนี้
แต่มันแต่ แต่ว่ามันจะยาวยาว
เข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรคุณมายังไงอ่ะคุณ
โอเค ค่ะ เขาเดินมาทางนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเขาก็เดินมาทางนี้แล้วก็เขาก็เฉียบแป๊บนึง
อ่ะคุณขึ้นมาอยู่บนนั้นเลยนั่นคือนั่นคือกาบเรือของเขาผมเตรียมไว้คุณเลย
อ๋อต้องระดับสูงขนาดนี้เหรอ
ประมาณประมาณเราเรากะไว้
ก็คือพี่หนุ่มก็ต้องหยดมาตรงนี้
อ่ะโอเคอ่ะมา
โอเคค่ะแล้วเขาก็ขึ้นมา
อ่ะ
เออประมาณประมาณนี้นะเราก็เกาะเราก็ต้องนั่งที่มันระดับมันต่ำกว่านี้ค่ะคือเหมือนว่า
อ่า เขาจับยังไง อันอ่ะอย่างนี้
นะหมายถึงว่าระดับตรงนั้นนะคือเป็นประมาณนี้ค่ะอ่ะพี่หนุ่มอย่างเงี้ยดีแล้วโอเคค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ อ่ะอย่างนี้อ่ะเชิญ
แล้วก็เขาโอเคกันนะเขาก็เฉียบตรงนั้นเขาเกาะแล้วก็นั่งลงไปเลยแล้วแล้วทีนี้ฉันก็ไม่รู้เขา
แต่ตรงนี้มันเป็นเครื่องเรือนะ
ไม่ไม่ตรงนี้สิตรงฉัน
ตรงนี้คือเครื่องเรือใช่ไหมอ๋อคุณคุณคุณบิดมาทางนี้เหรอ
เข้าใจคือตรงนี้ ใช่ค่ะคือ
อ่าโอเค
นี้แล้วเขาก็นั่งตอนเขานั่งฉันก็ไม่ทราบว่าเขาจะจับอะไรยังไงตรงไหนแต่ตอนที่เขาจะลุกเขาเกาะอย่างนี้แล้วมือแล้วทีนี้ฉันก็ตกใจเพราะฉันไม่มีที่เกาะ
เออ
ประมาณนั้นน่ะ
คือเขาจะดึงคุณลงไปด้วยอย่างนี้
หมายความว่าคือเขาพยุงตัวเขาคือเขาไม่ได้จะดึงลงไปแต่เขาพยุงตัวเขาแต่คือฉันก็ไหลลงมาด้วย
แสดงว่าเขาปัสสาวะเสร็จแล้วเขาจะลุกขึ้นมาเขาเลยดึงคุณ
ใช่อ่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเฮ้ยจะหล่นแล้ว
แล้วขอขอตั้งหลักแป๊บนึงฉันฉันก็บอก
เฮ้ยขอกูตั้งหลักแป๊บนึง
ก็คือกำลังพยายามจะหาที่เกาะเพราะว่าจะได้เขาจะได้ดึงดึงตัวเขาขึ้นมาได้จากการที่จะมีหลักยึดแล้ว
เออ
แต่เขาเสียหลักไปก่อนเขามาทางนี้แล้วก็พลิกตกลงไปเลย
อืม อ่ะโอเค คือคือนี่คือคือเราพยายามจำลองให้ให้ให้เขาเห็นกันนะเพราะว่าโทษนะเพราะว่าเขามีมีการไปพูดคุยกันเยอะมากว่าประเด็นมันไม่ใช่
คือเมื่อกี้ความเร็วแปดน็อตใช่ไหม
น็อตครับ
คืออยู่ท้ายเรือแปดน็อต
ตกมุมเดียวกันเลยครับท่าเดียวกันเลย
ตก ตกท่าเดียวกัน
ใช่เพราะก่อนตกเขาจะคว้าไปทางกาบเรือด้านซ้าย
มันเกินหนึ่งนาทีแล้ว มันเกินหนึ่งนาทีแล้ว
กลับมาแล้วพี่
ผมเห็นกู้ภัยผมโดดเลยนะครับ อันนี้คือแปดน็อตนะครับท่านผู้ชมครับแปดน็อตนะครับ
ผมวนซ้ายนะครับทุกคนพร้อมนะครับ ให้กลับไปจุดเดิมนะครับ
ลงไปไกลเนี่ย กลับมานี่ คือเมื่อกี้ความเร็วแปดน็อตใช่ไหม
น็อตครับ
คืออยู่ท้ายเรือแปดน็อต
ตกมุมเดียวกันเลยครับท่าเดียวกันเลย
ตก ตกท่าเดียวกัน
ใช่เพราะก่อนตกเขาจะคว้าไปทางกาบเรือด้านซ้าย
มันเกินหนึ่งนาทีแล้ว มันเกินหนึ่งนาทีแล้ว
กลับมาแล้วพี่
ใครอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีกอีกตั้งอยู่ไงคะตรงนั้นไงนั่งอยู่นั่นนะข้างล่างนั่นน่ะ
ตรงไหน
อันนี้อันนี้อันนี้
ที่นั่งติดคือฝั่งนู้นริมนู้นนะคะ
เลขที่วงกลมสีแดงนั่นใครฮะกติกฮะ
ข้างล่างอ่ะ
อ่านี่วงกลมสีแดงใครอ่ะ
วงกลมนั่นเป็นเป็นปอแล้วโมยืนเท้าไหล่อยู่ ถ้าช่วงเวลานั้นยืนเท้าไหล่เขาก็ด่ากันอีกพูดออกอากาศได้ไหม
ได้
แต่แต่จะพูดหยาบนะ
พูดออกอากาศใช้คำหยาบเลยมันพูดพูดหยาบไอ้มึงไอ้มึงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 ไอเฮียบอกไอเฮีย
จำช็อตนั้นได้
ไอเฮียปออะไรเงี้ยเหรอ
อะไรที่ปล่อยแต่เออมันเป็นอะไร
เออ เออเออ
มันก็ตะโกนไงตะโกนแหกปากใส่กันอะเนี่ยช็อตเนี้ยหนูจำได้แค่เนี้ยแหละช็อตเนี้ย